Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.
สวัสดีครับ ผมก้อ ณฐพล ศรีจอมขวัญครับ ผมทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์นะครับให้กับศิลปินหลายๆคนครับ ยกตัวอย่างเช่นอองฟองในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีปามี่วงโซฟา วงวีนัสบัตเตอร์ฟลายนุ้ยวิริยาภาแล้วก็หลายๆคนครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เพิ่งมีอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มที่สองออกนะครับ ชื่ออัลบั้มว่า Workings of the Soul ครับ Part ทู ครับ สำหรับเพลงของ Groove Riders ที่ได้ยินบ่อยที่สุดนะครับ ก็เดาได้ง่ายอีกแล้วเหมือนกันนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมทำหน้าที่เป็นนักแต่งเพลงด้วยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับเกียรติจากพี่บอยโกสิยพงษ์มาใส่เนื้อร้องให้นะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมภูมิใจแล้วก็ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ยินนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าหยุดครับ
Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.